กราบนิมนต์พิจารณาผ้าครับผม
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
สำหรับการประกอบพิธีในการทอดผ้าไตรบังสุกุลสี่ชุดนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว ในลำดับต่อจากนี้ก็จะรอองค์ประธานในพิธีเดินทางมาถึง ก็คือองค์หลวงปู่สมภาร เมื่อองค์หลวงปู่เดินทางเข้าสู่ปะรำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะจังหวัด ได้ขึ้นทอดผ้าไตรประธาน ซึ่งในงานประชุมเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโลนั้น ก็ได้รับพระเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ทรงประทานผ้าไตรส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งไตรมาประกอบพิธีในการประชุมเพลิง เสร็จสิ้นแล้วก็จะได้กราบอาราธนาองค์หลวงปู่สมภาร ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรประทานในเจ้าพระคุณสมเด็จตามลำดับ หลังจากนั้นก็จะได้กราบอาราธนาองค์ประธานในพิธีได้จุดประชุมเพลิงตามลำดับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกรูปทุกท่านอยู่ในความสงบรอองค์ประธานในพิธีที่กำลังเมตตาเดินทางมา
ท่านพระอาจารย์สมานครับ ขอให้เคลียร์เจ้าหน้าที่ที่เป็นช่างภาพขอให้ลงหมดทุกท่านนะ เพื่อเราจะทำพิธี ขอให้ลงหมดทุกคน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็อย่าเพิ่งวางดอกไม้จันทน์นะครับ ขอความเมตตาด้วย พิธียังไม่เสร็จนะครับ ขอความเมตตา ญาติโยมที่ไม่มีบัตรส่วนเกี่ยวข้อง ขอให้ลงด้านล่าง ขอความอนุเคราะห์ด้วย อันดับต่อไปก็จะเป็นการทอดพระไตรประธานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระวินัยสุนทรเมธี เจ้าคณะจังหวัดยโสธรธรรมยุต วัดพุทธบาทยโสธร ได้ทอดพระไตรประธานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ นะ เพื่อความเรียบร้อย
แม่นบ่ล่ะ ข้อมูลได้ถูกต้องเด้อ
หลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพิจารณาพระไตรบังสุกุลเสร็จ ก็จะรอองค์หลวงปู่สมภารปัญญาวโร ท่านจะเป็นประธานสงฆ์จุดไฟถวาย เรียกว่าเผาสรีระของพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโร ฉะนั้นญาติโยมที่
ขอให้พิจารณาผ้าครับ
ขอให้นั่งอยู่กับที่
อนิจจา วต สังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
ขอกราบราธนิมนต์พระมหาเถระอีกห้ารูป ขอกราบนิมนต์พระครูปฏิภาณธรรมวาที พระครูประสิทธิ์ธรรมานุศาสตร์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ อาจารย์ประยงนะครับ ขอนิมนต์นะครับ พระอาจารย์ประไมยครับ ขอการนิมนต์ครับ พระอาจารย์สนั่น อิสรธรรมโมครับ ขอกราบเรียนกันห้ารูปครับ
กราบนิมนต์พิจารณาผ้าครับผม
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
สำหรับการประกอบพิธีในการทอดผ้าไตรบังสุกุลสี่ชุดนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว ในลำดับต่อจากนี้ก็จะรอองค์ประธานในพิธีเดินทางมาถึง ก็คือองค์หลวงปู่สมภาร เมื่อองค์หลวงปู่เดินทางเข้าสู่ปะรำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะจังหวัด ได้ขึ้นทอดผ้าไตรประธาน ซึ่งในงานประชุมเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่สิงห์ทอง ประภากโลนั้น ก็ได้รับพระเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ทรงประทานผ้าไตรส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งไตรมาประกอบพิธีในการประชุมเพลิง เสร็จสิ้นแล้วก็จะได้กราบอาราธนาองค์หลวงปู่สมภาร ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรประทานในเจ้าพระคุณสมเด็จตามลำดับ หลังจากนั้นก็จะได้กราบอาราธนาองค์ประธานในพิธีได้จุดประชุมเพลิงตามลำดับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกรูปทุกท่านอยู่ในความสงบรอองค์ประธานในพิธีที่กำลังเมตตาเดินทางมา
ท่านพระอาจารย์สมานครับ ขอให้เคลียร์เจ้าหน้าที่ที่เป็นช่างภาพขอให้ลงหมดทุกท่านนะ เพื่อเราจะทำพิธี ขอให้ลงหมดทุกคนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็อย่าเพิ่งวางดอกไม้จันทน์นะครับ ขอความเมตตาด้วย พิธียังไม่เสร็จนะครับ ขอความเมตตา ญาติโยมที่ไม่มีบัตรส่วนเกี่ยวข้องก็ให้ลงด้านล่าง ขอความอนุเคราะห์ด้วย อันดับต่อไปก็จะเป็นการทอดพระไตรประธานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระวินัยสุนทรเมธี เจ้าคณะจังหวัดยโสธรธรรมยุตวัดพุทธบาทยโสธร ได้ทอดพระไตรประธานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ นะ เพื่อความเรียบร้อย
แม่นบ่ล่ะ ขอพูดได้ถูกต้องเด้อ
หลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพิจารณาพระไตรบังสุกุลเสร็จ ก็จะรอองค์หลวงปู่สมภาร ปัญญาวโร ท่านจะเป็นประธานสงฆ์จุดไฟถวาย เรียกว่าเผาสรีระของพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่สิงห์ทอง ปภากโร ฉะนั้นญาติโยมที่
ขอได้พิจารณาผ้าครับ
ขอให้นั่งอยู่กับที่
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.